เรื่องกินอีกแล้ว เรามาหาของกิน <laughs> มากับใคร มากับคนที่รอบที่แล้วเราโดนกักตัว คนนี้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  ใช่ไหมคะน้อง ใช่ค่ะใช่ มาดูสิว่าวันนี้ ร้านที่เราจะไปนั้นปิดไหม อธิษฐานเอา <laughs> ร้านไม่ปิดนะคะทุกคน เรามาอยู่ที่ร้านอะไรนะ เอลวิสสุกี้ยศเส อานนท์ไม่ได้เป็นคนโชคร้ายซะทีเดียว ถึงกับร้านไม่ปิด
ไม่เคยฝัน
คืออะไร
คือการที่ร้านเปิด
อ๋อ โอเค นี่หอยแมลงภู่มาแล้ว อันนี้ก็สุกี้หมู อีกชามหนึ่งน่ากินมาก ปิ้งปอง ไอติม
สวัสดีค่ะ
เอาอะไรเอาอะไร เอามะนาว ใครเอามะนาวบ้าง ไอติมซึ่งไม่หม้อไฟแล้ว
กำลังรอกลับมาหม้อไฟอยู่
อะไรนะ
ต้องรอเวลาเขาไป
ที่พวกเรากินไปคิดว่าเยอะแล้วไหม เยอะ เยอะมาก ทั้ง เออนะคะที่เห็นตามคลิปว่าสองคนนี้นั้นยังกินได้อยู่ นมหมีปั่น ไอ้ยะ ฉันอิ่มแล้วเข้าใจไหมฉันอิ่มแล้วฉันง่วงนอนแล้ว <laughs>
แต่ไม่หมดเลยครับ
จะหมดละ อยู่แบตจะหมดแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะ บ๊ายบาย